สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ วันนี้ก็ เข้าสวนนะครับ มาเช็ครอยรั่วนะครับ เพื่อที่จะ ต้นไหนรั่วผมก็จะย้ายจุดนะครับ ทีนี้ก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูว่าการเช็คจุดรั่วนี่ เช็คยังไงนะครับ อย่างต้นเนี้ย หนุ่มสวนยางเช็คเบื้องต้นแล้วมีอาการรั่วนะครับ สันนิษฐานเบื้องต้นเลยนะครับ คือดูตรงนี้ครับอย่างแรกเลย เปลือกนะครับมีการแห้งแล้วก็แตกนะครับเปลือกมีการขยายตัวนะครับ แล้วก็ ชุดเนี้ย ชุดชุดที่หนุ่มสวนยางจะเปลี่ยนเนี่ยหนุ่มสวนยางไม่ได้ใช้ซิลิโคนหรือกาวเนี่ย ทาบริเวณรอบ รอบกระเป๋านะครับ เนื่องจากว่า ทำเร่งด่วนนะครับ ทีนี้ก็ยังเจาะได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เริ่มรั่วแล้ว วิธีการดูรั่วไม่รั่วนะครับ ดูเบื้องต้นคือดูตรงนี้ มีการแตกนะครับ ตรงนี้มีรอยห่าง ให้ชัวร์สุดนะครับ ดูที่เข็มฉีดยาตรงนี้นะครับ หนุ่มสวนยางจะกดเข้าไปนะครับ กดเข็มเข้าไป มันไม่มีแรงต้านออกมานะครับ ลมไม่ต้านออกมา คือกดปุ๊บเนี่ยมันรั่วออกเลยนะครับ ปกติแล้วถ้าระบบมันไม่รั่วเนี่ย เวลาเรากดเข็มเนี่ยเข็มมันจะเด้งออกมา กดหลอดฉีดยามันจะเด้งออกมา ลักษณะอย่างเงี้ยคือรั่วแล้วนะครับ ให้เราให้ฮอร์โมนไปปุ๊บฮอร์โมนจะรั่วออกหมด ซึ่งทำให้ผลผลิตเนี่ยลดลงนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ลดลง ซึ่งต้นนี้ปกติเนี่ยเข็มหนึ่งเนี่ยคือเกือบเต็ม พอรั่วปุ๊บเนี่ยเหลือแค่นี้ เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ย้ายจุด ทีนี้เนี่ย ปกติแล้วถ้าจะให้ได้ผลดีสุดก็คือเราจะต้องย้ายจาก ด้านนี้นะครับ ไปด้านตรงข้าม แต่ด้วยความที่ว่า หนุ่มสวนยางเนี่ย ทำวิธีการในการเดินเนี่ย สลับแถวนะครับ คือ เวลาเราเดินแถวแถวเนี้ยนะครับ เราเดินไปด้านหน้าใช่ไหมครับ พอเราจะกลับมาอีกแถวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดู เลยกลับมาอีกแถวหนึ่งนะครับ เห็นไหม ถ้วยยางหนุ่มสวนยางจะสลับด้าน จะสลับกลับไปกลับมาเพื่อที่เวลาเราเดินเนี่ย ถ้วยยางจะได้อยู่หน้าเราตลอด จะได้ทำเวลาได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรา เรากลับ ต้นนี้นะครับ มันก็จะทำให้ทิศทางการเดินของเราเนี่ย ไม่เป็นระเบียบ หนุ่มสวนยางก็จะใช้วิธีการก็คือ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ทดลองแล้วก็ยังได้ผลพอพอเป็นที่น่าพอใจก็คือ จะขยับขึ้นมาครับ จากด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือจะขยับลงไปแล้วแต่ แต่หนุ่มยางจะขยับขึ้น เพื่อที่ได้ทำงานง่ายนะครับ ก็จะสาธิตวิธีการในการย้ายด้วยนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ หลังจากเราดูแล้วว่าต้นนี้รั่วนะครับ เราก็จะเลือกจุดนะครับ จุดที่เราจะ ติดตั้งใหม่นะครับ ผมก็จะขยับขึ้นไปอีก ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ กระเปาะตรงนี้ นะครับ เพราะบริเวณนี้ ถ้าเราเจาะด้านบนเนี่ยด้านล่างเราก็สามารถเจาะได้อีก นะครับ เพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยมันก็ยังพอหลงเหลืออยู่ นะครับ หลังจากเราเลือกพื้นที่ได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้วิธีการนะครับทำความสะอาดเปลือกนิดนึง นะครับ แค่นี้พอแล้วครับ แล้วก็เราก็จะถอดกระเป๋าเดิมนะครับ หนุ่มสวนยางก็จะถอดกระเป๋าเดิมออก ถอดออกมา แล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ มันจะมีขี้เปลือกนะครับ มีขี้ยางที่ติดอยู่นะครับ ก็ต้องทำความสะอาดออก ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับทีนี้ เราจะมาดูรูปทรงนะครับ รูปทรงของเขาว่า มันได้รูปร่างเดิมไหม ปกติแล้วเวลาเราต่อเข้าไปเนี่ย ตรงบริเวณ ขอบเนี่ยมันจะบานออกนะครับ เราก็ต้องมีการปรับรูปทรงนิดนึงนะครับ สวนยางก็จะปรับรูปทรงนะครับ วิธีง่ายคือใช้ค้อนนี่แหละครับ เคาะ เคาะเข้าไปรอบๆครับ อ่าเพื่อให้ ให้บริเวณขอบเนี่ยมันงุ้มเข้ามาให้ได้องศาเวลา เราตอกเข้าไปกับเปลือกเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่มีรอยรั่วหรือรั่วให้น้อยที่สุดนะครับ หลังจากเราปรับ ปรับองศาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งนะครับ ใช้เหล็กนำส่งนะครับ ประกอบเข้าไป หลายท่านสงสัยนะครับ ว่ามันจะลึกแค่ไหนนะครับเหล็กนำส่งมันกำหนดไปแล้วนะครับ กำหนดความลึกไปแล้วนะครับประมาณนี้ ประกบเข้าไปตรงรอยผิวที่เราทำรอยไว้นะครับ วางให้ได้แนวแล้วก็ตอกครับ สังเกตว่ารั่วไม่รั่วนะครับ หลังจากที่เราตอกเสร็จปุ๊บเนี่ย อากาศนะครับ ที่มันยุบตัวแล้วก็ดันมีแรงดันเนี่ย มันจะดันให้สลิงเนี่ย ขยับตัวออกมานิดนึงนะครับ นี่คือ โอกาสที่รั่วเนี่ยน้อยลงนะครับ ก่อนเราที่จะเติมก๊าซแล้วก็ ถอดวาล์วออกนะครับ แล้วก็ไล่ลมให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่วาล์วกลับไป จริงๆถ้าเราไม่รีบนะครับ เราก็สามารถที่จะ รอให้ฮอร์โมนพวกนี้หลังจากให้น้ำยางแห้งแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย หนุ่มสวนยางเนี่ยหลักสูตรเร่งรัดนะครับ วันนี้ก็คือเราจะให้ฮอร์โมนไปพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการนะครับก็วาล์วนะครับ แก๊สนะครับ อัดเข้าไป เพราะว่าพรุ่งนี้มันเข้ารอบเจาะทั้งสวนนะครับแล้วทีนี้หนุ่มสวนยางเนี่ย ไม่ได้ย้ายทั้งทั้งหมดทั้งสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้รอบมันไม่เคลื่อนนะครับก็คือเราก็ พอติดตั้งแล้วเราให้ฮอร์โมนเลยนะครับอาจจะมีรั่วบ้างอะไรบ้างช่างมันค่อยไปแก้ไขในวันถัดไป รอบถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็นแบบ แบบเร่งรัดนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวช่วงเข้าฤดูหนาว ไม่อยากจะให้เสียเวลารอ วันเวลาเยอะนะครับเสียเวลาหลายวัน หลังจากที่เรา ติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ ฮอร์โมน ก๊าซก็จะเต็มหลอดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเสียดายนะครับเสียดายน้ำยางที่มัน ไหลออกมาลักษณะนี้นะครับหนุ่มสวนยางก็จะใช้วิธีการนะครับ นี่ครับ ลิ้นยาง ตอกเข้าไปครับเพื่อที่เราจะได้น้ำยางเนี่ย ไหลลงถ้วยนะครับเนี่ยไหลลงมา ตอกไว้ตรงนี้ อ่า ครับน้ำยางที่ ที่มันไหลจากรอยรอยเจาะของเราเนี่ย มันก็จะไหลลงมารวมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลลงถ้วย ก็ได้ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าก็ดีกว่าให้มันไหลลงพื้นเปล่าๆนะครับ วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่ารั่วไม่รั่วนะครับ หลังจากที่หนุ่มสวนยางตอกแล้วนะครับ เช็ครั่วแล้วให้ฮอร์โมนแล้วเนี่ย ดูตามขอบนี่ครับ ถ้าหากว่าต้นไหนรั่วนะครับ มันก็จะมีฟองก๊าซให้เห็นเลยด้านข้างนะครับ จะมีฟองก๊าซออกมาบนรอบบริเวณนี้นะครับแต่ต้นเนี้ย หลังจากเราให้ก๊าซแล้วมีแรงดันแล้วนะครับในระบบนี่มีก๊าซมีแรงดันแล้วเนี่ย ไม่มีฟองอากาศ เกิดขึ้นเลยนะครับนั่นหมายความว่าต้นนี้เราติดตั้งได้สมบูรณ์นะครับ หนุ่มสวนยางก็จะตรวจสอบไปนะครับ เดินดูเรื่อยๆนะครับ เช็คดูว่าต้นไหนรั่วก็จะทำการย้ายนะครับต้นไหนรั่วเราก็จะทำการย้าย ต้นไหนไม่รั่วเราก็เก็บเกี่ยวต่อไปนะครับ เป็น วิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ เราปรับเปลี่ยนนะครับผมเนี่ยปรับเปลี่ยนใช้เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเวลาในการเก็บเกี่ยวในช่วงฤดูกาล เนี้ยนะครับของภาคเหนือเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ฝนนี่หมดแล้วนะครับ เราก็สามารถทำงานได้ตามตารางเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ ไม่รอ ไม่รอที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนจุดเจาะทีเดียวทั้งสวนนะครับผมจะทยอยทยอยเปลี่ยน ซึ่งจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยได้สม่ำเสมอเรื่อยๆนะครับ วิธีการถ้าจะทำเต็มรูปแบบเนี่ยเราจะใช้วิธีการคือเปลี่ยนทีเดียวทั้งสวน ซึ่งช่วงเปลี่ยนเนี่ยถ้าหากแรงงานเราน้อยเราทำเองเนี่ย ช่วงเวลานั้นจะทำให้ผลผลิตเราเนี่ยเก็บเกี่ยวไม่ได้ ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลา นะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เราปรับเปลี่ยนทดลองใช้ดูนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้ระบบเจาะนะครับในการเก็บเกี่ยวผลผลิตร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ย ก็สามารถไปปรับเปลี่ยน ปรับใช้นะครับได้ตามความเหมาะสมไม่มีกฎตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกแล้วก็แรงงานแล้วก็วิธีการแล้วก็เวลาในการทำงานของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับของการใช้ระบบเจาะ ระบบ let flow นะครับ let flow นะครับ ข้อมูลก็ตัวนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มสวนยางครับ วันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ